อันดับที่ 4 ได้แก่ วิทยาลัยเทคนิค ลำปางค่ะ รองชนะเลิศอันดับที่ 4 นะคะ ค่ะ ต่อไปรองชนะเลิศอันดับ 3 วิทยาลัยเทคนิค สัตหีบค่ะ ยังมี3รางวัลนะคะ ต่อไปรองชนะเลิศอันดับ 2 วิทยาลัยเทคนิค ตราดค่ะ สองรางวัลสุดท้ายนะคะ รองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่ วิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นค่ะ ขอเชิญตัวแทนจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะคะ มารับรางวัลนะคะ และสุดท้าย รางวัลชนะเลิศ ได้แก่
ปิโตรเลียม
จากไหนคะ หาดใหญ่ค่ะ วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่นะคะ ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดวงดนตรีสากลคนพันอานในวันนี้